สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอล AFC Champions League รอบแบ่งกลุ่มในนัดสุดท้ายกันดีกว่านะฮะ ประจำวันศุกร์ที่ 4 ธันวาคม 2020 เริ่มกันที่เกมในกลุ่ม G วิสเซลโกเบก็แพ้ให้กับซูวอนบลูวิงไป 0-2 เกมในกลุ่ม H ซิดนีย์ FC เสมอกับโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสไป 1-1 แล้วก็เซี่ยงไฮ้ SIPG ฮะแพ้ให้กับชอนบุ๊กฮุนไดมอเตอร์ไป 0-2 แล้วก็มาดูบทสรุปตารางคะแนนครับ เริ่มกันที่กลุ่ม G นะฮะ กลุ่มนี้เหลืออยู่ 3 ทีม เพราะว่าทีมยะโฮจากมาเลเซียเนี่ยออกนอกประเทศไม่ได้ครับ ก็เลยต้องถอนตัวออกไปครับ ดังนั้นบทสรุปก็คือแชมป์กลุ่มเป็นของวิสเซอร์โกเบเก็บไป 6 คะแนน อันดับ 2 ก็เป็นซูวอนบลูวิงครับ มี 5 คะแนนเท่ากับ กวางโจวเอเวอร์แกรนที่อยู่อันดับ 3 มี 5 คะแนนเหมือนกัน แต่ว่า head to head เนี่ยซูวอนดีกว่าครับ เลยคว้ารองแชมป์กลุ่ม แล้วก็เข้ารอบตามหลังวิสเซอร์โกเบไป มาที่กลุ่ม H อันดับ 1 แล้วก็แชมป์กลุ่มตกเป็นของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่เก็บไป 13 คะแนน รองแชมป์กลุ่มเป็นของเซี่ยงไฮ้ SIPG ฮะมีอยู่ 9 คะแนน อันดับ 3 ชอนบุ๊กมอเตอร์มีอยู่ 7 คะแนน แล้วก็อันดับ 4 ซิดนีย์ FC มี 5 คะแนนกลุ่มนี้โยโกฮาม่ากับเซี่ยงไฮ้ครับผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายต่อไป ส่วนชอนบุ๊กกับซิดนีย์ก็ตกรอบไป เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่เกมในรอบ 16 ทีมสุดท้ายครับผมก็ 2 คู่แรกจะเตะในวันอาทิตย์ที่ 6 ธันวาคมก็จะมีปักกิ่งกัวอันครับจะพบกับทาง FC โตเกียวแล้วก็อูซานฮุนไดพบกับทางเมลเบิร์นวิกตอรี่ ส่วนอีก 2 คู่ของรอบ 16 ทีมก็จะเตะในวันจันทร์ที่ 7 ธันวาคมมีวิสเซลโกเบพบเซี่ยงไฮ้ SIPG แล้วก็โยโกฮาม่าเอฟมารินอสของเจ้าอุ้มครับจะเจอกับซูวอนบลูวิง